ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up เอาหน่อยเว้ยนะจ๊ะ นะจ๊ะสิเจ้าแม่ United States G ผมไม่เอื้อแล้วแต่ผมเจ็บคอครับแคมเบลครับ91อิตาลีว่ะ ST ใครวะ บาโลเตลี ไอ้สัตว์ ไปครับตั้ม อังกฤษว่ะ LW จาดอนซานโช จัดไปครับท็อปปี้จัดไป จัดไปครับท็อปปี้ อิตาลี CM บาเรลล่าเหรอมันที่มันก็ไม่น่าแพงแล้วว่ายุคนี้ครับบาเรลล่า อาจจะได้อยู่พอดีคำครับ อาจจะใช้คำว่าพอดีคำได้อยู่ครับ จัดไปครับพ่อพระ เบลเยียมว่ะ CB เอาเดอร์ไวเร็ว เอาเดอร์ไวเร็วเฮียแฟนทองเก้นเลยครับหนักกว่าเดอร์ไวเร็วอีก จัดไปครับจารินจัดไป เอาหน่อยเว้ยจาริน โปรตุเกสว่ะ LB เอ้ยนูโน่เมนเดสเหรอ ผมว่า rate ดีครับนูโน่เมนเดส ผมว่า rate ดีครับ จัดไปครับจัดไป อังกฤษ RB อาเซเบนไว เป็นไว้ขอบคุณครับ จัดไปครับข้าวครับจัดไป มาว่ะเฮียโปรโมใหม่สเปน CAM จานี่โอยโมยเหรอ ก็ยังดีนะไอ้เฮียได้ตัวโปรโมใหม่ครับ ดานี่โอยโมย ดานี่โอยโมยครับอะไรวะ จัดไปครับเดอะแบงค์จัดไป มาวะ TS โอ้โหแท็บโซบา แท็บโซบาขอบคุณครับเปิดเลยครับ เยอรมนี LM อาเดเยมี่หรือมาโครอยวะ อาเดเยมี่ อย่างไก่ จัดไปครับเมอร์เทน ปิงผมก็ปิงประมาณนั้นแหละครับ40จัดไปครับเมอร์เทน ฝรั่งเศสว่ะ CDM เลสมีลุย เลสมีลุย จัดไปครับน้ำเมือกมีอยู่จริง น้ำเมือก มีอยู่จริงสีเขียวว่ะ ฟูโคเ สวิตเซอร์แลนด์ GK ซอมเมอร์เอ้ยไม่ใช่โกเบล เอ้ยสวิตเซอร์แลนด์มีทั้งซอมเมอร์มีทั้งจกโกเบลเลยนี่หว่า จัดไปครับเจริมจัดไป เซอร์เบีย ST ตู่สั้นวลาโฮวิดเอ็นเกมครับเลดดีครับเลดดีเฮีย เลดดีครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับเลดโอ้ยเปิดต่อเลยอย่าควิกอย่าควิกอย่าควิก เลดดีครับ จัดไป ไอ้เหี้ย แล้วแพ็คอย่างเหี้ยเลยครับจัดไปครับจอร์เจนจัดไป เอ้ยอาร์เจนตินาว่ะ LW เฮ้ยกรานาโช เอ้ยก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่กรานาโชไอ้เหี้ย ขอบคุณครับพอได้อยู่เหี้ยใส่เสื้ออินเตอร์ด้วยขอบคุณครับ กรานาโชไอ้เหี้ยขอบคุณครับ บ้าเต๋า จัดไป อังกฤษ CDM ใครวะ ใครวะ อ๋ออีเซเลมนี่เหี้ยขอบคุณครับ ตัวแมนยูครับอย่างน้อยได้ตัวแมนยูครับถึงแม้จะเป็นแมนยูหญิงก็เถอะ ขอบคุณครับผมครับ เดเล อัลลี มาวะ เฮ้ยคาวาสเคเลียครับเฮ้ย rate ดีครับ rate ดีเฮีย เก่งอยู่นะคาวาสเคเลียครับไอ้เฮีย เก่งอยู่ครับเก่งอยู่ไอ้เฮีย ตัว40,000แตก <laughs> จัดไปครับครีมจัดไป จัดไปครับครีม มาวะ อังกฤษ CDM แมนยูไอ้เฮียเซเลมยูซาเลมไอ้เฮีย ขอบคุณครับวินเจตขอบคุณมากเลยครับผมวินเจต เอ้ยมาว่ะม่วงม่วงเดนมาร์ก GK ไอ้เฮียชไมเคิลครับไอ้เฮียนี่ไงไอคอนมาแล้วครับชไมเคิลครับเย็ดเคไอ้เฮียชไมเคิลว่ะชไมเคิลครับไอ้เฮียชไมเคิลไอ้เฮียขอบคุณครับ ไอ้เฮียตัว300,000ถือว่า rate ดีอยู่นะขอบคุณครับ จัดไปครับธนวัฒน์ มาว่ะ บราซิลว่ะ CM เฟรด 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 จัดไปครับเน็ตก็อต มาว่ะ อังกฤษอีกแล้ว LB เหรอ ใครวะเนี่ย ใครวะโหโคตรกากเลยเหี้ยขอบคุณครับ โคตรกากไอสัตว์ จัดไปครับ BR1 โบนี่จัดไป มาวะ บานซาย บานซา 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 ทำไมเห็นแล้วต้องหาตลอดเลยว่าบานซ่าเนี่ย บานซ่า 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 ไอ้ทำไมกูเห็นมันแล้วกูต้องหาตลอดเลยวะ บานซ่า จัดไปครับไอคิวนูเดิล เฮ้ยแดงว่ะ ทีมชาติหินคาปีเอ้ย บ้านซ่ามาต่อด้วยหินคาปีครับเอ้ยขอบคุณครับหินคาปีเอ้ย ก็ยังดีนะไอ้ได้ตัวโปรโมใหม่ครับหินคาปี จัดไปครับหัวก็กลนลนได้ไง UL ยังไม่ได้ลองเลยครับ มันหมดเวลาแล้ว มาวะ เอ๋ยมาเรสครับไอ้เหี้ยก็แตกอยู่ดีอะ มาวะ สเปน CB ลามอสวะใครวะ อะ ใครวะ อ๋อตัวหญิงไอ้เหี้ยอเลซันดี้เหี้ย ยังกักไอ้เหี้ย จัดไปครับอยากได้ซิมมอน มาวะอยากได้ซิมมอน ออสเตรีย CM ใครวะ ไอ้เหี้ยกูจำชื่อมันไม่ได้อะไอ้เหี้ยดัน ST ดัน ST กุยลาสี กุยลาสีเหี้ยขอบคุณครับ กุยลาสี จัดไปครับผู้เช เอาเลส94พอได้ ยูเคน ชื่อเหี้ยอะไรวะ กากอะ ดบเบียกดบเบียกไอ้เหี้ยผมครับ เปรมพี เปรม อังกฤษ ST ใครวะ เชล น้องลี่เจมเหรอเอ้ยพอได้ครับตัวนี้ดีตัวนี้ดีน้องลี่เจม rate ดีครับ rate ดีตัวนี้ rate ดีครับน้องลี่เจม rate ดี rate ดี มาว่ะสีแดงว่ะเฮ้ยอุดกัสเหรอเฮ้ยใครวะ ใครวะ กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวนี้มีอยู่ในทีมเนี่ยไอ้เหี้ยซาไล ไอ้เหี้ยใส่เสื้อยูเว่ด้วยมึงก็ได้ตัวกากแบบนี้ไง สไลด์ อันนี้แพ็กแสกกันที่เมน เอาอันนี้ก่อนแล้วกันอันที่เราทำ SBC มาครับแล้วเดี๋ยวอันนี้เปิดทีหลังที่เราทำ SBC มา เปิดแม่งมาเลยแล้วกันไม่ต้องแอบดูหรอกมีแต่ตัวกากไอ้เหี้ย เฮ้ยโปรโมใหม่ว่ะเฮ้ยคาวาสเคเรียว่ะ ไอ้เหี้ยแต่ตัวนี้มันไม่มีปิงพาร์ทอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันไม่มีวิเพทครับ ตัวนี้เป็นเทคดีฟตัวนี้น่าเล่น CM มากกว่า ไอ้ของกู rate ดีเฉยเลยวะ ไอ้เหี้ยคาวาสอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีวิเพทอ่ะ ผมใช้วิเพทเปิดให้เวลาบ่อยมากเลยวะ300,000เนาะ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า